สำหรับวิธีการชำระเงินนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่ตัว Payment ก่อนนะครับ ครับ เมื่อมาแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียด แพ็กเกจนะครับ ที่เราใช้นะครับ แล้วก็วันหมดอายุนะครับ สามารถที่จะกด ปุ่มบวกตรงนี้ครับ เพื่อที่จะขยาย ข้อมูลนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแพ็กเกจนะครับ มีแบบรายเดือนรายปีนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็จะเป็นไปตามโปรโมชั่นของแต่ละเดือนนะครับ สามารถกดดูได้ครับว่าเราจะจ่ายเงินยังไงนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ บอกแล้วก็ มี จำนวนเงินนะครับที่ต้องจ่ายนะครับ จ่ายเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ สำหรับรายปีก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งหากเราจะจ่ายเงินนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ไปจ่ายที่ตัวแอปของ Binance นะครับ โดยใช้ Pay ไอ ดี หรือว่า คิว อาร์ Code เนี่ยครับ เราสามารถจะบันทึกได้นะครับ คิว อาร์ Code เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอน วิธีการใช้ Pay ไอ ดี นะครับ ในการชำระเงินนะครับ ให้เรากด Copy Pay ไอ ดี ไว้ก่อนนะครับ อ่า ก็จะขึ้นว่าเขาคัดลอก ไว้แล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่แอป Binance ครับ เมื่อเรามาที่แอป Binance แล้วนะครับ ให้เราไปที่กระเป๋าเงินครับ แล้วก็เลือกที่แถบด้านบนนะครับ อ่า แล้วก็เลือกที่เมนูชำระนะครับ อ่า หากเป็น เวอร์ชันอื่นอาจจะเขียนว่าจ่ายก็ได้นะครับ หรือว่าอย่าง อย่างของผมเนี่ย บางที Android ก็จะเขียนเมนูนี้ว่าจ่ายนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเปิด Binance Pay ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ให้เรากดเปิด Binance Pay ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Binance Pay นะครับ ตรงตั้งชื่อเนี่ยครับ มันจะตั้งได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เราไม่สามารถแก้ไขได้อีกแล้วนะครับ ครับ เมื่อเราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดยอมรับด้วยนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ ตั้งพินนะครับ หกตัวเลขนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะส่งรหัสไปที่อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ กดส่งรหัสไปเลยครับ กดตกลงได้เลยครับ ครับ ทีนี้เราก็สร้าง Binance Pay เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวิธีการชำระค่าบริการนะครับ ให้เราไปที่เมนูจ่ายนะครับ แล้วก็ใส่ Pay ไอ ดี ของผู้รับนะครับ ก็คือที่เรา Copy มาเมื่อกี้ครับ หรือว่าเรากลับไป Copy ใหม่ก็ได้ครับ เนี่ยครับ Pay ไอ ดี ตรงนี้นะครับ กด Copy มาอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ กดจ่ายผ่าน Pay ไอ ดี นะครับ โดยในที่นี้ผมจะเลือกเป็นแพ็กเกจ ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ยี่สิบเก้า ยู เอส ดี ที นะครับ จากนั้นนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็เลือกเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ กด Search ได้เลย อ่านะครับ ใส่จำนวนลงไปนะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ อ่าแล้วก็ดูชื่อตรง Pay ไอ ดี นะครับ มันจะมีชื่อเขียนบอกนะครับว่า อ่าเขียนว่า Crypto Rebalance หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม่ต้องโอนนะครับ ตรงนี้จะต้องเขียนว่า Crypto Rebalance นะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่เราตั้งเอาไว้นะครับสำหรับการรับเงินนะครับ ครับ เมื่อเราใส่ จำนวนเงินลงไปแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ครับผมเขาจะให้เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ว่าเราอยากจะใช้กระเป๋าอะไรนะครับ ในที่นี้เราเลือกเราเปลี่ยนกระเป๋าได้นะครับ อยากจะเปลี่ยนจาก Spot ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Funding Wallet นะครับ ครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็จะส่งรหัสไปที่ เบอร์โทรศัพท์และก็อีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นกดตกลงได้เลยครับ โอเคครับ การชำระเงินของเรา เสร็จสิ้นแล้วนะครับ จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นได้เลยครับ ครับผมเมื่อชำระเงินแล้วนะครับ ให้เราไปแจ้ง ทาง ไลน์ นะครับ ว่าเรา ชำระเงินแล้วนะครับ โดยนะครับให้เราไปดู Pay ไอ ดี ของเราก่อนนะครับ กดปุ่มที่ฟันเฟืองด้านด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นว่ามี Pay ไอ ดี ของเรานะครับ ให้ Copy Pay ไอ ดี ของเราไว้นะครับ จากนั้นนะครับ กลับไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็แจ้งชำระค่าบริการนะครับ นะครับ แล้วก็เลือกแพ็กเกจนะครับ ว่าเรา จ่ายไปแพ็กเกจอะไรนะครับ เมื่อกี้ผมเลือก จ่ายแพ็กเกจ ยี่สิบเก้า ยู เอส ดี ที นะครับ จากนั้นกดวันที่ครับ ถ้าเกิดเป็นวันนี้ก็ก็จะขึ้นของวันนี้มาให้เลยนะครับ แล้วก็ Pay ไอ ดี ของผู้โอนนะครับ ก็คือที่เราไป Copy มาเมื่อกี้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ตรง ไอ ดี Order ครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ จากนั้นนะครับ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ หากของใครขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เลือกตามที่เขาระบุมานะครับ อย่างของผมเป็นจักรยานนะครับ ให้ให้เลือกจักรยานนะครับ กดยืนยันครับ กดยืนยันชำระเงิน ครับ ทางทีมงานได้รับข้อมูลแล้วนะครับ จะจัดการให้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ